สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2นะครับวันนี้เป็นคาบเรียนของวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ ทุกวันอังคารคาบที่4นะครับเดี๋ยวเราจะมาเรียนกันนะครับวิชาวิทยาการคำนวณหนังสือเรียนนะครับจะเป็นรูปนี้นะรูปเล่มนี้นะครับวิทยาการคำนวณเล่มนี้นะครับ นักเรียนนะครับเดี๋ยว วิทยาการคำนวณเรียนอย่างไรนะครับจะเรียนทุกวันอังคารนะอย่าลืมนะครับ แล้วก็คุณครูจะใช้สมุดเล่มเล็ก1เล่มนะครับให้เรียนเขียนวันที่นะครับช่วงเขียนชื่อเขียนวันที่ช่วงระหว่างที่คุณครูได้ กระโดดไป intro นะครับ เดี๋ยวนักเรียนเอาสมุดขึ้นมาเขียนวันที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จบตรงนี้แล้วนักเรียนมาเรียนต่อกัน ครับผมมากันแล้วนะครับสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2ชั้นประถมศึกษาปีที่2นะครับวิชานี้เป็นวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่2เราใช้หนังสือตำราเรียนของอจทนะครับหนังสือตำราแบบนี้นะครับอันนี้จะไม่ใช่ของนักเรียนนะที่เป็นเวอร์ชันครูแต่หน้าปกจะเหมือนกันนะครับอันนี้หน้าปกจะเหมือนกันนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับเขียนนักเรียนก่อนหน้านี้นักเรียนเขียน วันที่นะครับเขียนวันที่ลงในสมุดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่านะครับ สวัสดีครับนักเรียนนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเรียนนะครับวิชาวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่2นะครับ บทนี้นะครับเรื่องนี้เราจะเรียนทั้งหมดอยู่4เรื่องด้วยกันนะครับเรามาเริ่มกันบทที่1เลยครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่จะได้เรียนในวิชาวิทยาการคำนวณของชั้นประถมศึกษาปีที่2นะครับ หน่วยการเรียนที่เราจะเรียนเรื่องแรกคือหน่วยการเรียนที่1การแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ อย่าให้เรียนลอกลงใส่สมุดนะครับหน่วยการเรียนที่1ตามนี้เลยนะครับแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะครับเสร็จแล้วก็ให้เรียนเขียนด้านล่างด้วยนะครับตัวชี้วัด แสดงลำดับขั้นตอนการทำงานหรือการแก้ปัญหาอย่างง่ายโดยใช้ภาพ สัญลักษณ์หรือข้อความนะครับนักเรียนลอกตามหน้าจอนี้ลงใส่สมุดเลยครับ ระหว่างที่นักเรียนลอกใส่สมุดแล้วนะครับ นักเรียนสามารถหยุดคลิปตรงนี้ได้นะครับ เมื่อเรียนลอกเสร็จแล้วเดี๋ยวเรียนก็สั่งให้มันเพลย์หรือทำงานต่อไปนะครับ หลังจากที่นักเรียนได้เขียนลงใส่สมุดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วทีนี้ ให้เรียนขีดเส้นใต้ นะครับขีดเส้นใต้และมาเรียนรู้ในส่วนของการแก้ปัญหากันดีกว่านะครับ ในลำดับแรกนะครับเห็นไหมครับว่าในชีวิตจริงเนี่ยเรามีปัญหาที่ให้นักเรียนที่ต้องแก้ไขปัญหาอยู่หลายหลายอย่างด้วยกันนะครับมีปัญหาอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวให้นักเรียนลองยกตัวอย่างดูครับว่า ปัญหาที่เรียนจะต้องแก้ไขที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ทีนี้ ชีวิตน่ะเรามีปัญหาและคำว่าปัญหาคืออะไรปัญหาก็คือประเด็นที่เป็นอุปสรรค ความยากลำบากความท้าทายหรือเป็นสถานการณ์ ที่ต้องการแก้ปัญหาซึ่งการแก้ปัญหาจะรับรู้จากผลลัพธ์ ของการแก้ปัญหาหรือผลงานที่นำไปสู่วัตถุประสงค์หรือเป้าหมายได้ ตรงนี้นะครับนี่คือคำว่าปัญหา ในหนังสือเรียนจะไม่มีนะอันนี้ครูพูดเสริมให้นะครับ เดี๋ยวครูพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับประเด็น ที่เป็นอุปสรรคความยากลำบากความท้าทายหรือสถานการณ์ใดๆที่ต้องการ ให้มีการแก้ไข ซึ่งการแก้ไขปัญหานั้นจะรับรู้ผลลัพธ์ของการแก้ปัญหาหรือผลงานที่นำไปสู่วัตถุประสงค์หรือเป้าหมายได้นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นในหนังสือหน้าที่4นะครับ ในหนังสือหน้าที่4เนี่ยนักเรียนดูนะสถานการณ์ตัวอย่างนะครับ โบเนี่ยครับบโอโบโบไม่โทโบใช่ไหม ต้องการจัดกระเป๋าเพื่อให้ ไปโรงเรียนในวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันพุธ และต้องแต่งกายให้ถูกต้องนี่คือปัญหาแล้ว เพราะนั้น เป้าหมายของเขาก็คือวิธีการแก้ไขปัญหาเขาต้องดูตารางเรียนใช่ไหมครับวันพุธเนี่ยมีเรียนพละศึกษาเพราะนั้น โบจะต้องแต่งกายด้วยชุดพละศึกษานะครับแล้ววันที่ไม่มีเรียนพละศึกษาโบต้องแต่งกายด้วยชุดนักเรียนฉะนั้นนักเรียนมาดูตารางเรียนนะครับ วันพุธนี้ นะครับมีเรียน พละไหมไม่มีนะครับเพราะนั้นไม่ต้องแต่งกายยังไงครับ ไม่ต้องแต่งกายชุดพละใช่ไหมครับโอเค ทีนี้ ต้องจัดอะไรต้องจัดตารางเรียนไปนะครับ จัดกระเป๋าวิชาแรกภาษาอังกฤษวิชาที่2วิทยาการคำนวณ วิชาที่3คือภาษาไทยวิชาที่4คือคณิตศาสตร์และวิชาที่5คือการงานอาชีพนะครับ โบก็ต้องเตรียมหนังสือไปทั้งหมดกี่วิชาครับ กี่วิชา5วิชาด้วยกัน นะครับ โอเค นะครับ ทีนี้เรารู้ปัญหาแล้วเรารู้ว่าปัญหาคืออะไรอะไรงานทีนี้นักเรียนจะต้องมารู้วิธีการเรียนรู้ขั้นตอนในการแก้ไขปัญหาดูจากตารางเรียน ดูจากสถานการณ์ตัวอย่างในหน้าที่4นะครับเราจะเรียนรู้วิธีการแก้ปัญหากันได้อย่างไรนะครับ เมื่อเรารู้วิธีการแก้ปัญหากันเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็ต้องมาดำเนินการหรือช่วยกันแก้ไขปัญหาได้ ถูกต้องและรวดเร็วและให้ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการ นะครับมาดูขั้นตอนในการแก้ไขปัญหาเนี่ยมีด้วยกันอยู่4ข้อด้วยกันนะครับ ได้แก่อะไรบ้าง 1. พิจารณาและทำความเข้าใจปัญหา นะครับเราต้องรู้ว่าปัญหานั้นคืออะไร และ เขาต้องการอะไรมีอะไรเข้ามาประกอบการแก้ไขปัญหาบ้างนะครับ ข้อ2นักเรียนต้องรู้จักการวางแผนในการแก้ไขปัญหาทีนี้นักเรียนจะวางแผนการแก้ไขได้ปัญหาได้นั้นนักเรียนต้องมา เอาข้อมูลจากข้อที่1มาก่อนก็คือ พิจารณาและความเข้าใจปัญหาก่อนนะครับถึงนักเรียนถึงจะนำมาวางแผนการแก้ไขปัญหาได้นะครับ ทีนี้ วิธีการแก้ไขปัญหาเนี่ยควรทำอย่างไรบ้างผลลัพธ์ที่ต้องการเรามีอะไรบ้างนี่คืออยู่ในส่วนของขั้นตอนในการวางแผน นะครับ ขั้นตอนที่3คือเมื่อวางแผนเสร็จแล้วก็ลงมือทำตามแผนที่เราวางไว้ โดยการแก้ปัญหาตามแนวทางที่กำหนดให้ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการในขั้นตอนที่2นะครับส่วนขั้นตอนสุดท้ายก็คือตรวจสอบผลการทำงาน ผลการทำงานเนี่ยก็ต้องตรวจสอบว่าตรงตามผลลัพธ์ที่เราต้องการหรือไม่นะครับถ้าไม่ถูกต้องให้กลับไป ลงมือแก้ไขใหม่ให้ตรงตามกับ ผลลัพธ์ที่เราต้องการด้วยกันเพราะนั้นขั้นตอนในการแก้ปัญหาของเราเนี่ยจะมีด้วยกันอยู่4ขั้นตอน นะครับ4ขั้นตอนนี้เดี๋ยวให้นักเรียนนะครับจดลงใส่สมุด นะครับ เขียนสวยๆค่อยๆเขียนทีละตัวนะครับนักเรียนไม่ต้อง อาจจะไม่ต้องเขียนตามรูปแบบที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ก็ได้นะครับเขียนตามความเข้าใจของนักเรียน นะครับวาดรูปแล้วระบายสีให้เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วนำมาส่งครูในชั่วโมงถัดไป นะครับ เอาละครับนักเรียนเราได้เรียนรู้ในส่วนของขั้นตอนในการแก้ไขปัญหากันแล้วนะครับขั้นตอนในการแก้ไขปัญหานั้นมีด้วยกันอยู่4อย่างด้วยกันนะครับคืออะไรบ้างเดี๋ยวเรียนจดจาก หน้าจอนี้ลงใส่สมุดนะครับ ทบทวนนะครับนักเรียนกลับไปทบทวนเดี๋ยวคาบต่อไปเราจะมาเรียนตัวอย่างในการ วางแผนแก้ไขปัญหา พิจารณาปัญหาวางแผนดำเนินการและสรุปปัญหา กัน นะครับโดยเดี๋ยวคุณมีสถานการณ์ให้เรียนได้ลองคิดและลองพิจารณานะครับขั้นตอนในการแก้ไขปัญหาเนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะในวิชาวิทยาการคำนวณอย่างเดียวนะครับสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้โดยเน้นหนักเลยนะครับเน้นหนักในใช้ในชีวิตประจำวัน 2 ในวิชาต่างๆไม่ใช่วิชาวิทยาการคำนวณวิชาภาษาไทยวิชาคณิตศาสตร์วิชาวิทยาศาสตร์ได้ทุกวิชา นะครับใช้4ขั้นตอนนี้แหละครับในการแก้ไขปัญหาตั้งแต่ป.2 ยันจบยันเสียชีวิตเลยก็ได้นะครับเพราะว่า4ขั้นตอนนี้เป็นกระบวนการที่ใช้ในการแก้ปัญหาตลอดเวลาคนเรา ไม่ใช่คนเราคือเรามีปัญหามีการแก้ไขปัญหาอยู่ตลอดเวลาทุกวัน นะครับเพราะนั้นเราก็เอา4ขั้นตอนนี้มาใช้ในการแก้ไขปัญหา นะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับคุณครูต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ